ขายที่ดินติดทางสาธารณะ ห่างไฟฟ้าประปา หนึ่งร้อย เมตร อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ขนาด แปด ไร่ สองงาน สิบหก ตารางวา ไร่ละ สองแสนสองหมื่น บาท